But I believe the world is burning to the ground. Oh well, I guess we're gonna find out. Let's see how far we've come. Let's see how far we've come.
สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการซ่อมเอ่อเก้าอี้เบาะหนังทำงานกันนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเราจะใช้เอ่อสีของ Halopen นะครับ รุ่น Lector Color Repair นะครับ ในการซ่อมแล้วก็ สำหรับตัวเอ่อเบาะเนี่ยเอ่อก็จะมีสมมุติงานเป็นเบาะหนังโซฟาเนี่ย ก็จะมีหลายเฉดนะครับ อาจจะเป็นสี ดำสีน้ำตาล น้ำตาลก็จะมีหลายเฉดนะครับผม อย่างถ้าเกิดว่าเป็น เป็นน้ำตาลเข้มเนี่ยเราอาจจะใช้เราใช้สองสีนะครับ ใช้น้ำตาลกับสีดำค่อยๆผสมกัน แล้วก็เทเฉดกับกระดาษ นะครับ แล้วก็เทียบกับตัวตัวเบาะตัวชิ้นงานนะครับผม แล้วพอเฉดใกล้เคียงเราเนี่ยเราก็สามารถลงงานได้นะครับ อย่างถ้าเป็นเบาะ รถยนต์สีเทาอย่างเงี้ยเราก็ ค่อยๆผสมเฉดระหว่างสีขาวกับสีดำนะครับ แล้วก็เทเฉดกับกระดาษ แล้วเราก็มาเทียบกับตัวเบาะ นะครับแล้วพอเฉดใกล้เคียงกัน เราก็จะสามารถลงงานซ่อมเฉพาะจุดได้นะครับผม เพราะว่าตัวอย่างเบาะรถยนต์เนี่ยอย่าง เบาะคู่หน้าเนี่ยเวลา ที่เขาเสื่อมสภาพเนี่ยเขาจะมีตรงจุดที่เป็นคนขับ นะครับ ก็จะเป็นจุดที่นั่งบ่อยสุด แล้วก็จะโดนแสงแดดก็จะเป็นเบาะคู่หน้า เพราะฉะนั้นแม้แต่ในเบาะ ของรถคันเดียวกันเนี่ย เวลาเสื่อมสภาพเนี่ยตัวของคู่หน้าเขาก็จะเสื่อมก่อน แล้วเฉดเขาก็จะไม่เหมือนกับตัว เบาะด้านหลังนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการค่อยๆผสมเฉดเพื่อซ่อม ใน งานเฉพาะจุดเนี่ยก็จะเป็นการ ช่วยเซฟแล้วก็สามารถ ลงงานได้ในส่วนที่เสื่อมสภาพไปนะครับ โอเคเราเรามาซ่อมกันนะครับ อันนี้เบาะเป็นสีดำนะครับผม แล้วก็อันนี้ จะมีทั้งหมดหกเฉดนะครับ ก็จะมีสีแดง สีเหลือง สีน้ำเงิน สีดำ สีขาว แล้วก็สีน้ำตาลนะครับผม สามารถผสมกันได้แล้วก็ ใช้ในงานเพ้นท์ หรือว่างานซ่อมก็ได้นะครับผม โอเคครับ แล้วก็ ลงงานประมาณ ห้าถึงเจ็ด ชั้นนะครับ รอแต่ละชั้นแห้งห่างกันประมาณ สิบ นาที แล้วก็เรียบร้อยแล้วก็รอ สิบสอง ชั่วโมงก็สามารถใช้งานได้นะครับผม แล้วก็ถ้าเป็นในงาน ในงาน เพนเนี่ยอาจจะลงประมาณ สามถึงสี่ ชั้นได้นะครับ ถ้าเป็นงานซ่อมเนี่ยลง ห้าถึงเจ็ด ชั้นนะครับผม แล้วก็ถ้าเป็นในการลงงานเนี่ยเราลง สมมุติเป็นแผลตรงเนี้ยเราก็ลงทั้งบล็อก นะครับ ตรงบล็อกชิ้นงานที่เป็นแผลเนี่ยเราซ่อมเฉพาะจุดได้เราซ่อมซ่อมเฉพาะบล็อกได้ นะครับ จะสวยงามกว่านะครับผม โอเคครับ ก็ตามขั้นตอนนะครับผม โอเคครับ หลังจากลงงาน สิบสอง ชั่วโมงก็ <coughs> พร้อมใช้งานได้นะครับผม แล้วก็ถ้าตรงจุดไหนยังไม่ค่อยเรียบเนี่ยเราใช้กระดาษทราย นะครับ แตะน้ำเล็กน้อยแล้วก็วน ช่วยได้นะครับ แล้วก็พอพื้นผิวเรียบๆแล้วเนี่ยเราก็ เช็ดฝุ่นออกแล้วก็ลงทับอีกชั้นหนึ่งรอ สิบสอง ชั่วโมงคราวนี้ก็จะออกมาเรียบกริบเลยนะครับผม ก็ สีของ Halopen นะครับ ก็จะมีหกเฉดนะครับ มี สีแดง สีเหลือง สีน้ำเงิน สีดำ สีขาว แล้วก็สีน้ำตาลนะครับผม แต่ละเฉดก็สามารถผสมกันได้นะครับ ถ้าเป็นอย่าง โซฟา สีน้ำตาลแดง เราก็ใช้ประกบคู่สีค่อยๆเทเฉดกับ กระดาษนะครับ แล้วก็ค่อยๆเทเฉด พอเฉดใกล้เคียงแล้วก็ลงงานได้นะครับผม อย่างถ้าเป็นสีครีมก็ อ่าเป็นขาวกับสีเหลือง นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นสีครีมมันจะเบาะหนังรถยนต์เนี่ยจะแผลงออกมาได้หลายเฉดหน่อย อาจจะต้องใช้น้ำตาลประกบเพราะว่าเบาะที่ใช้งานแล้วมันจะมีความหมองปน นะครับ ก็จะ ก็จะค่อยๆใช้อาจจะต้องใช้ประมาณสามเฉดสำหรับสีครีม ส่วนสีอื่นสีดำก็ใช้สีเดียวนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเราจะมาสาธิตกันสักเล็กน้อยนะครับ โอเคครับ หลังจากซ่อมงานเรียบร้อยแล้วก็สามารถใช้งานกัน ได้ยาวๆเลยนะครับผม โอเค ก็ เรียบร้อยดีนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเราจะ อันนี้ก็จะ เทน้ำกันสักเล็กน้อยนะครับ โอเคก็ปกติดีนะครับผม ก็สำหรับในงานซ่อมหรือว่างานเพนเนี่ยหลังจากลงงานเรียบร้อยแล้วก็สามารถใช้งานกันได้ยาวๆเลยนะครับผม โอเคครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะสาธิตเพิ่มกันสักเล็กน้อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋า กระเป๋าใบที่เราเพนไว้นานแล้วนะครับ จะใช้ในการสาธิตช่วงท้ายคลิปประมาณ สี่สิบ กว่าคลิปก่อน นะครับ ก็สามารถย้อนกลับไปดูกันได้นะครับ เราก็จะมาเทเพิ่มกันสักเล็กน้อยนะครับ โอเคครับ ก็หลังจากที่ใช้ในงานเพจหรืองานงานซ่อมเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็สามารถใช้งานกันได้ยาวๆเลยนะครับผม พื้นผิวก็ปกติดีนะครับผม โอเคครับ ก็ฝากสีของ Halo Paint ด้วยนะครับ ก็จะมีหกเฉดนะครับผม แล้วก็ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ สวัสดีครับ